แล้ววันเด็กนี่พี่อยากไปทำข่าวที่ไหน
ก็เดี๋ยว
ทำเนียบไหม
อาจจะต้องดูว่าปีใหม่นี้
คือนาทีนี้ผมยังเห็นกำหนดการของนายกไม่ชัดเลย
เริ่มแล้วนะคะ ก็สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ค่ะแล้วก็สวัสดีท่านผู้จัดการนะคะกองทุนเพื่อความสามารถทางการศึกษาหรือกสศสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่แอมสวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่มาปีนี้เราอยากจะเริ่มต้นคุยกันถึงเรื่องของ การศึกษาของเด็กๆเหมือนปีที่แล้วจริงๆนะเรามาเริ่มต้นคุยกันเรียกเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่ออกนอกระบบการศึกษานะคะผ่านมา1ปี
ครับ
ผลนะคะจากการทำงานขับเคลื่อน Thailand Zero Dropout เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าในเชิงตัวเลขนะครับเราก็เอาเลข 13 หลักมาแมทช์กันได้เป็นครั้งที่2นะครับเราก็พบว่าตั้งแต่มีนโยบาย Thailand Zero Dropout มาเมื่อต้นปีในงานวันเด็กของท่านนายกเศรษฐาที่ท่านประกาศแล้วก็มีมติครม.มาช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยก็มีการตื่นตัวกันพอสมควรนะครับก็มีเด็กทยอยกลับเข้ามาได้ประมาณ 300,000 คนนะครับหรือคิดเป็นประมาณ30% เด็กที่ทยอยกลับมานะครับแต่ในตัวเลขของ
อืม
Thailand Zero Dropout เนี่ยถ้าใครที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะทราบว่าเด็กที่เข้ามาก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่เด็กที่ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับจากการที่ มีเด็กออกจากระบบการศึกษาเพิ่มเติมหรือเด็กที่เขาเข้าสู่วัยเรียนและยังไม่ได้เรียนเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับนั้นตัวเลขเน็ตจริงๆเนี่ยก็จะลงมาประมาณหลักหมื่นนะครับแต่ว่าเด็กที่เข้ามาได้ 300,000 คนนี่ก็ถือเป็นความคืบหน้าที่สำคัญที่เราได้เห็นในปีที่ผ่านมาด้วยครับ
จากจำนวน 300,000 เนี่ยถือว่าทางกสศเองเราพอใจไหมคะเป็นไปตามเป้าไหม
ครับ ครับคือเดิมมันมีเรื่องของการ ตามตัวที่ต้องลงไปทำในระดับพื้นที่เนี่ยตอนนี้เรามีเรื่องของการตั้งกรรมการระดับจังหวัดนะครับที่ทยอยตั้งอยู่เราอยากเห็นกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยเกิดขึ้นได้ครบทั้ง77จังหวัดภายใน 1-2 เดือนนี้ตอนนี้มีประมาณ25จังหวัดท่านผู้ว่าเนี่ยหลังจากที่การมีหนังสือเวียนจากทางกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ยกลไกการทำงานจังหวัดกำลังเริ่มต้นครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราหวังว่าในปี 68เนี่ยคือทั้ง77จังหวัดจะมีกลไกระดับกรรมการจังหวัดท่านผู้ว่าเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามให้เด็กเนี่ยกลับเข้ามาได้เพราะว่า Thailand Zero Dropout เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใช้การกระจายอำนาจในการแก้ไขปัญหาจริงๆครับ1ล้านคนก็คือ1ล้านสาเหตุแล้วการที่คนอยู่ใกล้ตัวน้องมากที่สุดเป็นคนไปค้นหาแล้วก็ติดตามเขากลับเข้ามาตามบริบทของเขาเนี่ยจะเป็นวิธีทางที่ยั่งยืนนะครับส่วนกลางเนี่ยได้ในเชิงของการส่งข้อมูลให้แล้วก็มีเครื่องมือในการติดตามพาตัวกลับมาแต่การหาทางออกที่ยั่งยืนของเด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นเรื่องของชุมชนท้องถิ่นที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ครับ
แล้ว1ปีที่ผ่านมาคือปัญหามันถูกยกระดับเป็นเรื่องระดับชาติมีคณะกรรมการระดับชาติถือว่ามันเป็นทิศทางแนวที่ดีหรือ
อันนี้แน่นอนเลยครับ
พัฒนาการที่ดี
คือ ประเทศไทยในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยมีการลงนามในปฏิญญาสากลเรื่องของเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษามาตั้งแต่สมัย ตอนนั้นประธานาธิบดีโอบามานะครับจริงๆก็เป็น10 ปีแล้วแต่ตั้งแต่มีปฏิญญาอาเซียนตรงนั้นมาเนี่ย เรื่องเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษาถูกยกระดับขึ้นมาเป็นนโยบายของรัฐบาลสำเร็จก็เพิ่งเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองงั้นถ้าถามว่าถ้ามองย้อนกลับไปในภาพที่กว้างมากขึ้นนี่ถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญนะครับที่รัฐบาลเนี่ยยอมรับ ตัวเลขที่มีอยู่แล้วก็มีนโยบายออกมาที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาตรงนี้มาเพราะฉะนั้นในทศวรรษที่ผ่านมานี่ถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญแต่หลังจากนี้เป็นงานที่จะต้องทำให้เกิดการค้นหาให้เจอแล้วก็พาเด็กกลับเข้ามาสู่เส้นทางซึ่งไม่ใช่โรงเรียนเสียทั้งหมดแต่เด็กหลายๆคนอาจจะเป็นการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นเส้นทางการฝึกอาชีพหรือว่าเส้นทางที่มีความสอดคล้องต่อศักยภาพและความต้องการของเขาเป็นรายบุคคลซึ่งอันนี้เป็นความท้าทายของระบบการศึกษาไทยที่จะมีความยืดหยุ่นได้มากขึ้นไหมเด็กจะสามารถเรียนบนมือถือได้ด้วยหรือเปล่าเด็กสามารถที่จะไปเรียนในสถานประกอบการเด็กสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตนเองแล้วก็มีการออกหน่วยกิตกับเขาได้ด้วยใช่ไหมทั้งหมดเป็นความท้าทายในภาคต่อไปครับหลังจากเราการค้นหาเด็กได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในปีที่ผ่านมา
อืมค่ะแต่ข้อสมค้นพบสำคัญนอกจากจำนวนเด็กที่กลับเข้ามาแล้วรูปแบบการศึกษาหรือโมเดลหรือการจัดการนะคะเด็กเหล่านี้ค่ะที่เราค้นพบอะค่ะสำคัญอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ สำคัญมากเลยครับเพราะว่าการค้นหาเจอตัวเด็กเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เรารู้ว่าการแก้ไขปัญหาเด็กนอกระบบการศึกษา1คนเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องในด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับทางกระทรวงพม.เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานมากเลยเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันระหว่างแต่ละหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของรัฐและท้องถิ่นเนี่ยเป็นความท้าทายว่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหมในสเกลระดับ77จังหวัดแล้วก็มาตรการที่เราจะมีข้อเสนอในช่วงวันเด็กเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการสร้างการศึกษายืดหยุ่น 8-9 มาตรการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความท้าทายอีกเหมือนกันว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยจะสามารถก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่
อืม
21 ในช่วงใกล้ถึงครึ่งหลังแล้วนะครับว่าเราจะมีการศึกษาที่ยืดหยุ่น1โรงเรียน3รูปแบบ Mobile School นะครับหรือว่าศูนย์การเรียนรู้ตามมาตรา 12 ได้ด้วยหรือเปล่าและได้ในพื้นที่ที่กว้างขวางไม่ใช่เฉพาะบางจังหวัดแต่ในทุกๆจังหวัดเด็กที่เขามีเลข
อืม
13 หลักมีบัตรประชาชนสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ในรูปแบบต่างๆได้เหมือนอย่างที่เรามีบัตรประชาชนรักษาในทุกที่
อืมอืม
การศึกษารักษาไปได้ไปเรียนในทุกที่จะเกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้ไหมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่จะเป็นภาคต่อของเรื่องนี้ครับ
อืมแล้วปัญหาอุปสรรคที่เราเจออะค่ะว่า การทำงานที่มันยากเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ การทำงานที่ยากนี่คือ1นะครับตัวเลข1ล้านคนทุกคนก็จะมองเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูในระดับจังหวัดนี่ก็ประมาณ 1-2% ของประชากรในจังหวัดนะครับ การที่ทำให้ตัวเลขนี้ได้รับการยอมรับและนำไปสู่การแก้ไข การค้นหาแล้วก็ทำงานอย่างเป็นระบบ ที่ข้ามส่วนราชการเนี่ยเป็นความท้าทายไม่ใช่แต่เรื่องการศึกษาอย่างเดียวผมเชื่อว่าแทบทุกเรื่องในประเทศไทยการทำงานข้ามหน่วยงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความท้าทายสูง แล้วก็การที่จะมีทรัพยากรนะครับจากภาคส่วนต่างๆตอนวันนี้เราคิดว่าภาครัฐในงบประมาณส่วนหนึ่งแต่ภาคเอกชนจะขยับเข้ามาช่วยสนับสนุนได้มากแค่ไหนและเอาเด็กเยาวชนเหล่านี้ไปสู่สถานประกอบการมีงานทำได้ต่อไปในอนาคตมีความท้าทายด้วยเช่นกันนะครับเป็นความท้าทายส่วนที่2ความท้าทายส่วนที่3คือความยืดหยุ่นของระบบการศึกษาครับหลายๆคนยังคิดว่าระบบการศึกษาคือการไปสู่มหาลัย ระบบการศึกษาคือการมีใบปริญญา แต่ความเชื่อที่ว่าระบบการศึกษาคือการพัฒนาศักยภาพของคนซึ่งมีความหลากหลายอัจฉริยภาพมีหลากหลายมากกว่าเพียงแค่การเข้าสู่รั้วมหาลัยเราจะทำให้สังคม ยอมรับเส้นทางที่หลากหลายของเด็กแต่ละคนได้มากแค่ไหนแล้วสังคมนั้นเนี่ยจะนำไปสู่ทางออกที่จะมีการศึกษาที่ยืดหยุ่นในระดับพื้นที่ที่เด็กแต่ละคนสามารถจะเลือกเดินได้ตามความถนัดของตัวเองได้มากแค่ไหนและหน่วยงานจะรับรองคุณวุฒิตรงนั้นและนำไปสู่การสมัครงานได้มากน้อยแค่ไหนนี่ก็เป็นความท้าทายในสังคมไทยที่จะต้องก้าวหน้าไปสู่การมีความหลากหลายทางระบบการศึกษาและก็ปลายทางเป้าหมายทางการศึกษาให้มากขึ้นได้ด้วยครับ
อืม นอกจากนี้อย่างที่ โอกาสของเด็กที่จะออกนอกระบบมากขึ้นมีไหมคะเพราะอย่างที่ข้อค้นพบเราก็คือว่าเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจอะไรเงี้ยค่ะปีที่ อย่างปีนี้มันยังมีปัจจัยเหล่านั้นที่จะทำให้เด็กมีโอกาสที่เด็กจะหลุดนอกระบบเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ครับ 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 มีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องของสถาบันครอบครัวนะครับยิ่งเราลงไปในพื้นที่ค้นหาเด็กนอกระบบการศึกษาอย่างเงี้ยมากขึ้นเท่าไหร่ เราพบว่าสถานการณ์ของสถาบันครอบครัวในประเทศไทยนะครับตอนนี้ในระดับพื้นที่ มีความน่าเป็นห่วงครับเด็กจำนวนมากไม่ได้อยู่กับพ่อแม่บางคนจำชื่อพ่อแม่ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไป แล้วก็คนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่ได้มีการศึกษาที่เคยสูงกว่าการระดับประถมศึกษาเลยการอ่านออกเขียนได้ก็แทบจะไม่มีอยู่เลยในครัวเรือนนั้นๆนั้นเราจะทำอย่างไรให้เด็กแต่ละคนเหล่านี้เขาได้กลับสู่เส้นทางการศึกษาหรือว่าเธอถ้าอยู่แล้วไม่หลุดออกมาเนี่ยผมว่าเป็นผมห่วงเรื่องนี้มากกว่าเรื่องเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปนะครับก็คือว่าสถาบันครอบครัวที่เปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะใช้กลไกของหน่วยงานรัฐและท้องถิ่นในการช่วยให้เด็กเหล่านี้เขามีที่พึ่งแล้วมีคำแนะนำที่มีประโยชน์ไปสู่การให้เขากลับเข้าสู่เส้นทางการศึกษาได้อย่างไรแต่แน่นอนครับเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาตรงนี้เหมือนกันว่าถ้าเศรษฐกิจไทยยังไม่ เติบโตในระดับที่เคยเป็นอยู่เนี่ยมันจะมีความกดดันไปที่เด็กโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนที่อายุ 15 ขึ้นไปที่เป็นวัยแรงงานจะต้องมีโอกาสในการหารายได้ประกอบกันไปด้วยเด็กในสังคมไทยที่อายุประมาณ 15 เนี่ยพ่อแม่ที่ใช้แรงงานมาตลอดชีวิตเนี่ยเขาแทบไม่เหลือกำลังที่จะหาเลี้ยงครอบครัวแล้วเขาจะคาดหวังให้ลูกของเขาที่อายุประมาณ 15 เนี่ยต้องหาเลี้ยงครอบครัวนั้นเด็กก็จะต้องค่อยๆเฟดออกมาจากระบบการศึกษาและในที่สุดแล้วก็ออกมารับรายได้ขั้นต่ำถึงแม้จะมีการปรับรายได้ขั้นต่ำแต่มันก็ไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาความยากจนข้ามรุ่นอยู่ดีฉะนั้นทางออกตรงนี้คือการที่เด็กเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ เรียนไปด้วยมีรายได้ไปด้วยสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานเรื่องของประกันสังคมเรื่องของการที่ให้นายจ้างสามารถจะทำงานให้เด็กเหล่านี้ทำงานและเรียนรู้ไปด้วยได้และมีการเอาหน่วยกิตแลกเปลี่ยนกันนะครับแปลหน่วยกิตให้สามารถที่จะทำให้เขาไปสอบเทียบหรือว่าอะไรในอนาคตได้นี่เป็นสิ่งสำคัญจริงที่ทำให้เส้นทางเหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงสำหรับเด็กครับ
อย่างนั้นปีนี้เรามีตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ77 จังหวัดเนี่ยเราคิดว่าจะต้องมีกลไกเกิดขึ้นได้ครบทั้งทุกพื้นที่นะครับแล้วก็มีการค้นหาเด็กให้ได้ครบตามเป้าหมายที่แต่ละจังหวัดเนี่ยตั้งกันเอาไว้ซึ่งเราก็คาดหวังจะให้ได้ 100% ในการเชิงการค้นหานะครับเจอไม่เจอว่ากันอีกทีแต่ขอให้ได้ไปค้นหาเพราะการค้นหาคือจุดเริ่มต้นครับที่เราจะมาวางแผนวางงบประมาณในปีต่อๆไปแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้น
อืม
เข้าใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำไปด้วยแล้วเรียนรู้ไปด้วยนะครับว่าทำไมเด็กเราเนี่ยถึงออกมาตั้งแต่แรกมีกี่กลุ่มปัญหาที่จะต้องมีการแก้ไขที่ดีขึ้นในปีต่อๆไปการที่เกิดวงจรการทำงานตรงนี้เอาตัวเลขมาค่อยๆนะครับให้แต่ละผู้ว่าได้ตามไปติดตามในอำเภอนะครับหรือว่าผู้นำด้านการศึกษาในเริ่มไปทำงานเนี่ยเป็นวงจรที่เราหวังว่าปี68คือการทำงานได้ครบลูป
อืม อืม อืม
แล้วก็ต่อไปในเป้าหมายของเราที่มองไว้4ปีถึงปี70เหล่านี้ก็จะได้บรรลุเป้าหมาย Thailand Zero Dropout ในเชิงการเจอตัวแล้วก็นำมาสู่เส้นทางการกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ตามที่วางเอาไว้ครับ
อืม ค่ะก็ยังคงเป้าหมาย1,200,000 คนใช่ไหมคะก็ถ้าทำครบ77ค้นหาให้มากที่สุด
ครับ ครับ
หรือเราตั้งเป้าว่า 100% ที่ค้นหาให้ครบ
ใช่ครับ
แล้วก็ในระยะ4ปีในปี 2570
ครับ ครับจะพยายามพาเขากลับเข้ามาซึ่งมันจะเป็นงานภาคที่ต่อที่ผมเรียนว่าการค้นหาและการส่งต่อเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นการทำให้การศึกษามีความยืดหยุ่นเพื่อให้เด็กเราเนี่ยเขากล้าที่จะกลับไปเด็กแต่ละคนมีบาดแผลเยอะนะครับการที่เขาออกมาตั้งแต่แรกถ้าเกิดว่าปมตรงนี้มันไม่รับการแก้ไขแล้วมันเอาเวลาไปกำหนดไม่ได้ว่าน้องต้องเข้ากลับภายใน3วัน3สัปดาห์หรือว่า1เดือนเนี่ยบางทีมันจะยิ่งทำให้เขาหายตัวไปเลยแล้วก็ติดตามไม่ได้อีกอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการในการพาเด็กกลับเข้ามาแล้วนับจำนวนให้ได้ว่ากลับเข้ามาแล้วเท่าไหร่เนี่ยเป็นวิธีการที่ต้องใช้ระยะเวลาที่แตกต่างหลากหลายไปแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการค้นหา ให้ได้ครบแล้วก็อยู่ในเรดาร์ในการวางแผนกลับเข้ามาเนี่ยคือสิ่งที่เราคาดหวังในปี 68ครับ
อืม ส่วนหนึ่งเองที่ ถ้าในกรณีไม่ใช่การเข้าไปหาเองของหน่วยงานการศึกษาหรือว่าหน่วยงานรัฐถ้าหากว่าพ่อแม่ครอบครัวชุมชนเห็นเด็ก หรือว่ารู้ข้อมูลหรือมีเด็กที่นอกระบบและอยากให้กลับเข้าสู่ระบบช่องทางที่เขาจะเข้ามา
ครับ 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 เขาสามารถแจ้งที่สายด่วนเราทำงานร่วมกับกระทรวงพมนะครับก็จะมีสายด่วนของพมอยู่นะครับมีระบบ
อืม
ESS ด้วยนะครับที่ใช้ LINE นะครับ LINE แจ้งได้เลยนะครับแล้วก็จะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยนะครับแล้วมีเจ้าหน้าที่ของพมในพื้นที่ที่จะรับเรื่องตรงนี้อยู่การรายงานก็คือเป็นการปักหมุดนะครับหยุดเหตุได้เลยถ้าเราเจอว่ามีเด็กที่ถูกนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือเด็กที่ถูกใช้แรงงานเด็กหรืออะไรที่ทำให้เขาไม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาในเคสอะไรลักษณะนั้นนะสามารถปักหมุดหยุดเหตุได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนอกเหนือจากช่องทางที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ในอำเภอก็จะส่งอาสาสมัครครับอสมอพมหรือว่าหน่วยอาสาสมัครต่างๆจะมี เครื่องมือที่กสศส่งไปให้ครับในการไปเคาะประตูบ้านนะถ้าเกิดว่าได้รับการเคาะประตูบ้านแล้วว่าเราพบว่ามีเด็กในชุมชนในหมู่บ้านของท่านเนี่ยที่เราไม่เจอตัวในระบบการศึกษาเนี่ยคือเขามาดีเหมือนสำนักงานสถิตินะครับมาดีแล้วก็พยายามให้ความร่วมมือแล้วก็อธิบายสาเหตุแล้วเราจะมีทรัพยากรมีงบประมาณในการช่วยดูแลให้เด็กเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ต่อไปครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค stop เลยจ้ะ